สวัสดีครับ วันนี้เกษตรหนุ่มนะครับจะพาไปงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชครับ ซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมจนถึง 4 กุมภาเลยนะครับผมนี่เริ่มเข้างานกันเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห คนมาเยอะมากเลยนะฮะโดยวันนี้นะครับก็จะพามาชมกิจกรรมภายในงานนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีกิจกรรมแข่งขันตะกร้อแข่งขันเปตอง แล้วแข่งขันฟุตซอลนะครับผม แล้วก็มีการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับให้เยาวชนนะครับมาโชว์ศักยภาพความสามารถนะครับในงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชในครั้งนี้นะครับนี่โอ้โหเป็นไงครับโอ้โหสุดยอดเก่งมากเลยนะครับผม นี่บรรยากาศในงานนะมีคนเยอะมากนะครับผมมีงานกาชาดด้วยนะครับนี่คือรางวัลนะฮะนี่เป็นไงครับอันนี้ข้างในนะครับก็จะมีร้านอาหารชื่อดังจาก TikTok นะครับมาออกบูธนะครับในงานครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วผมชอบทานปลาหมึกด้วยก็เลยมาซื้อร้านนี้ครับนี่เป็นไงฮะอร่อยมากๆนะครับมาทั้งทีก็มาลองชิมนะครับ นี่อาจจะไปสักหนึ่งชุดนะฮะภายในงานนะครับก็จะมีจำหน่ายอาหารที่น่ากินเยอะแยะมากเลยนะครับโอ้โหนอกจากนั้นนะครับก็จะมีศิลปินมาร่วมงานแสดงในครั้งนี้คือพี่ต่ายอรทัยครับ จากนั้นก็มาชมประกวดบูธของอำเภอนะครับผมนี่เป็นไงฮะ จบการประกวดเสร็จนะคะก็มาชมบูธนิทรรศการของอำเภอดอยหลวงนะครับอันนี้คือผมจัดกับทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอดอยหลวงนะครับนี่บรรยากาศค่ำคืนนะครับน่าเที่ยวมากนะครับแล้วก็งดงามด้วยอยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นอำเภอเชียงแสนนะครับนี่บูธนิทรรศการสวยไหมครับ อันนี้อำเภอแม่สายนะครับโอ้โหจัดอลังการเลยนะครับมีบ้านมีเรือนสวยมากๆเลยนะครับส่วนอำเภอพานนะครับก็จะมีโฟล์กซองของวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะครับ
ใจคือสิ่งของเธอต้องการสิ่งไหนอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
ส่วนไฮไลท์ของอำเภอพานนะครับก็นี่เลยนะครับข้างในนะครับก็จะเป็น ประติมากรรมนะครับจากสานไม้ไผ่แล้วก็เศษต่างๆนะครับมาโชว์เรื่องของปลานะครับซึ่งเป็นปลาขึ้นชื่อของอำเภอพานนั่นเองดูนี่ครับโอ้โหใช้นำวัสดุออกมาถ่ายทอดแล้วมีออกไอเดียที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมยังทึ่งเลยนะฮะอันนี้เป็นบูธที่แตกต่างและผมชื่นชอบนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีกิจกรรมเด็กๆนะครับของโรงเรียนนะครับมาแสดงโชว์ให้กับผู้ร่วมงานนะครับอันนี้นิทรรศการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็จะเน้นเรื่องของธรรมชาติและบรรยากาศค่ำคืนนี้ยังไม่จบนะครับมีอีกเยอะมากเลยนะครับมาทิ้งท้ายด้วยกิจกรรมของวัยรุ่นนะครับแบบนี้เลยนะฮะบ๊ายบาย